ในวอลคุยกัน
โดนเอาเยอะๆนะพี่
อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดพี่โดนจับไปอ่ะถ้าเกิดเอาคืนมาได้เอาคืนมาแต่ถ้าเกิดพี่ไปอยู่ในกลุ่มใหญ่มาแล้วปล่อยเลยถือว่าคิดซะว่าตัวพี่ไปดึงกลุ่มใหญ่เขา
เอาได้
เอาได้เอามาใช่ครับใช่โอเค
แล้วก็ย้ายมากักย้ายมากักย้ายมากัก
รวม
เฮ้ยหลามมายัง
มารวมเลยครับ
อาเทน่ารวมหน่อยรวมหน่อย
อาเทน่ารวมเลยครับ
หลามมายัง
ยังเลย
รวม
ติ
ดต่อได้ป่ะน่ะ
ไม่ได้
อันนี้เราขาดกี่คนครับ
ขาดสองครับ
ขาดสองโอเคได้อยู่ได้เลยแหละ
กำลังมาหนึ่งอีกหนึ่งก็ไม่มาแล้ว อีกหนึ่งลา
อีกหนึ่งอ๋ออีกหนึ่งลาแน่นอนโอเคครับพี่รู้เรื่อง
ก็คือเหลืออีกหนึ่ง
ได้ครับพี่ไม่เป็นไรไปแล้วไม่เป็นไร
ใครว่าใครลาวะ
โตโต้
อ๋อโอเค
อ่ะอาทิตย์หน้ารวมหน่อยครับเดี๋ยวผมจะย้ำไอ้นี่เลยว่าวันนี้เราจะใส่ detail เยอะมากไม่ใช่ไม่ย้ำย้ำอาวุธถ้าย้ำอาวุธก็ลาก่อนนะเจอกัน multiverse อะ
4 นาที
ทันพี่ทันครับทันมา วันนี้ผมจะย้ำแบบนี้ครับคือทุกคนในวอลเนี่ยเขามี point ของเขาแล้วแล้วก็คนคุมกลุ่มใหญ่ก็มี point ของเขาแล้วฉะนั้นวันนี้จะอยู่ วันนี้มันจะอยู่ที่ของ fight รวมแล้วไม่ว่าจะเป็น fight รวมหรือตอนช็อตอุ้ม ผมย้ำแบบนี้นะครับในกรณีถ้าเราอุ้มอย่างที่บอกเราเล่นมั่นใจเลยโดนจับโดนจับโดนอะไรไม่เป็นไรแต่ดึงให้นานที่สุด ในกรณีที่เราโดนตำรวจจับได้แล้วถ้ายังอุ้มศพอยู่ไปไม่ได้อุ้มศพไว้ยื้อให้ได้นานที่สุดต่อให้ต้องวิ่งต้องกินยาวิ่งเพื่อต้องวิ่งดึงเวลาก็ต้องดึงจนกว่าเขาจะดึงจากศพที่มือเราออกไปเองไม่ใช่เราปล่อยลงพื้นให้เขาหยิบง่ายๆ พอเข้าใจนะทุกคนเข้าใจนะอย่างที่บอกว่าการที่ทุกคนดึงไว้ครับ30 วิหรือ1 นาทีแม่งเปลี่ยนอารมณ์ได้เลยนะบางทีคนแม่งจะหายอ่ะมัน30 วิมันก็หายได้อ่ะฉะนั้นผมเลยบอกว่าดึงไว้ครับบางทีตำรวจเขาอาจจะมึนหรือเขาจะช้าหรือเขาจะล้มหรือจะโดนยิงกันเองอย่างน้อยมันซื้อเวลาได้1 นาทีก็ยัง1 นาทีก็ถือว่ายังดี ถ้าทุกคนทำแบบนี้10 คนแม่งก็10 นาทีป่ะผมอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราโดนยิงแล้วแม่งต้องปล่อยศพแล้วแบบต้องเกมแล้วปล่อยเลยไปดีกว่าเกมเหมือนกันไม่ครับจับศพไว้ติดกับมือยื้อให้ได้นานเท่าที่จะทำได้ต่อให้ต้องขึ้นรถตำรวจแล้วหนีก็ต้องทำ ซื้อให้ได้นานมากที่สุดครับเวลามีประโยชน์มากๆแล้วก็ผมเสริม ในกรณีเราเสียเปรียบแล้วเรากำลังพยายามไล่ช่วยเพื่อนไล่ช่วยเพื่อนคืนแล้วจับเขาได้เป็นไปได้จับเขาคาตีนไหมครับไม่ต้องห่อ อย่าเพิ่งอุ้มสวนเด็ดขาดถ้าเราโดนอุ้มเยอะจับเขาคาตีนไว้ เพื่ออย่างน้อยซื้อเวลาให้เขากลับไปช่วยเพื่อนไม่ได้ให้เขาคาตีนอยู่กับตัวเราไว้แล้วเราค่อยๆไล่ช่วยเพื่อน สถานการณ์ถ้าช่วยได้ช่วยถ้ารู้สึกว่าช่วยแล้วแบบแม่งที่เราเข้าไปเสียด้วยค่อยๆกลับมาตั้งหลักใหม่ฟังกลุ่มใหญ่จากคำสั่งพี่ต้าหรือคำสั่งผมไว้ แล้วก็วันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะตีกัน2แก๊งฉะนั้นโอกาสที่จะเข้าตู้มันค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นผมอยากให้เราทุ่มไปที่ fight แรกหรือ fight หลักถ้า fight หลักเราเล่นขาด ผมว่าเผลอเราตียาวชุดเดียวเลย แต่ถ้ากรณีมัน fight แล้วสูสีหรือมีการผิดพลาดไม่เป็นไรเราค่อยแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าอย่างที่บอกว่าเวลาจับเขาแยกมาได้คาตีนไว้ครับคาตีนไปเรื่อยๆซื้อเวลาให้เพื่อนแล้วค่อยๆไล่ช่วยเพื่อนไปเรื่อยๆ ไล่จากเคสที่ใกล้พยายามเจอเคสที่เพื่อนกดแล้วดักแล้วก็เสริมอีกหนึ่งเรื่องในกรณีถ้าเราได้เปรียบและเราเป็นคนอุ้ม ใครที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเพื่อนเขามาไล่ว่ะไม่พ้นแน่ๆกดเคสแดงเดี๋ยวคนในวอล8คนจะฝ่าไปช่วยแต่บอกไปก่อนว่าจะฝ่าไปช่วยแค่ช่วยให้คุณรอด แต่ถ้าเกิดเราสั่งว่าจะฆ่าเรามองแล้วเฮ้ยเราเยอะกว่าเราฆ่าได้แน่ๆวอมา8คนแล้วเรามีคนตรงนั้นอีกประมาณ5คนเป็น10กว่าคนแล้วเขามีประมาณ5คน6คน7คนเรายืนยันว่าจะฆ่าแปลว่าคนในวอไอคนที่อุ้มศพอยู่อาจจะต้องใช้ปืนยิงช่วยหรือสลับกับคนที่มีปืนให้คนมีปืนมาถือศพแทนหรืออะไรก็ว่ากันไปตามสถานการณ์หน้างาน ถ้าเกิดสั่งสู้ต้องสู้ถ้าเกิดแค่มายิงช่วย ถ้าเอาง่ายถ้าเกิดสั่งให้สู้เดี๋ยวจะบอกเองแต่ถ้าไม่ได้สั่งให้สู้ยิงยางเขาตัดให้ยิงตัดเขาให้ไอคนอุ้มหนีเอาไปเลยครับหาที่ซ่อมเอาตัวรอดเองต่อ แค่มาช่วยเพื่อซื้อเวลาให้ไม่เกมให้เกมช้าลงประมาณนี้ นะครับ แล้วก็รบกวนอ่าน dark chat กันด้วยสำคัญมากๆจริงๆผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเราไม่อ่าน dark chat เราจะไม่รู้ความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นเหมือนเราขับไปแบบไม่มีจุดหมายฉะนั้นเป็นไปได้พยายามอ่าน dark chat ครับผมจะพยายามให้คนในวอหรือกลุ่มใหญ่เขา report ลงให้เรื่อยๆหรือใครที่อุ้มอยู่เห็นตำรวจผ่านไปทางไหนบางทีเขาไม่ได้เห็นตัวเราแต่เราเห็นว่าเฮ้ยแม่งนอกเมืองเยอะว่ะเฮ้ยแม่งเขาโคเคนเยอะว่ะรายงานไปก่อนครับชัวร์ไม่ชัวร์ไม่เป็นไรแต่ขอให้แบบเห็นจำนวนแน่ๆว่าเฮ้ยแม่งขึ้นเขาโคเคนตั้ง5คันว่ะรายงานก่อนเลยเฮ้ยเขาโคเคนเยอะ แบบนี้แต่ถ้าเห็นแค่คัน2คันไม่ต้องรายงานได้ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเห็นแบบหลายคันเช่นเห็นฮอแม่ง3ลำบินออกนอกเมืองแจ้งก่อนเลยเฮ้ยนอกเมืองเยอะตำรวจนอกเมืองเยอะแจ้งแบบนี้ไปก่อนเลย อย่างน้อยซื้อเวลาให้เพื่อนได้ครับหรือให้เพื่อนมันมีทิศทางว่าเฮ้ยกูต้องไปทางนู้นนะกูต้องไปทางนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกผมย้ำกับกลุ่มใหญ่ไปแล้วถ้าจะเล่นบ้านดึงแรมเพจอย่ามาถึงแล้วเข้าบ้านเลยเอาศพทิ้งไว้ในบ้านเพราะมันเป็นการว่าบังคับให้ตำรวจเขาเข้ามาไฟโดยที่เขาไม่ต้องคิดอะไรเลยฉะนั้นพยายามเอาไปอยู่ข้างนอกก่อนแล้วค่อยๆวนกลับเข้ามาบ้านแล้วหาจังหวะออกไปต่ออีกแล้วก็ค่อยวนกลับมาบ้านอีก ฉะนั้นเลือกประตูบ้านตรงลานจอดรถพยายามคุยกันดีๆนะครับใครจะเปิดให้เพื่อนตอนเข้ามาหรือจะล็อกไว้หรือจะปล่อยค้าง ปล่อยให้มันไม่ต้องล็อกแล้วมีคนรอล็อกให้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่เราจะคุยกันเองนะอันนี้เดี๋ยวสถานการณ์ตรงนั้นเดี๋ยวให้พี่ต้าคุมกับผมอีกทีตอนกลุ่มใหญ่ตอนที่เวลาเราจะลากเข้ามาเดี๋ยวจะบอก
ครับ
ส่วนที่เหลือก็ไฟครับอย่างที่บอกสื่อสารเยอะๆเขาสิ่งที่เขาจะทำนะผมจะบอกก่อนเลยอันนี้แบบเอาให้ภาพล่วงหน้าเลยนะสิ่งที่เขาจะทำตีเราหล่นปุ๊บอุ้มไปหลังไฟตัด AED ออกกับอีกอย่างหนึ่งคือพอเราหล่นปุ๊บเขาจับเราขึ้นอยู่บนรถฉะนั้นเดี๋ยวอันนั้นเป็นหน้าที่ของพวกผมตัวหลัก8คนที่อยู่ในวอต้องคอยยิงตัดคืนมาให้แต่เราต้องฟังกันดีๆนะว่าถ้าเรียกให้มาช่วยเรียกมาเชแดงให้มาฆ่ามาเชแดงต้องถอยกลับมาหาผมเพื่อมาฆ่าถ้าเราจับพรมแดงเขาได้ แล้วก็พยายามกินยาวิ่งไล่ชุบเพื่อนไปพร้อมๆกันนะครับอย่าวิ่งไปคนเดียวถ้ามีจังหวะเป็นไปได้ตะโกนเรียกเพื่อนข้างๆเฮ้ยไปด้วยกันเว้ยเพื่อนหล่นหลังไฟซึ่งผมจะตะโกน megaphone ให้แล้วเดี๋ยวคนในวอลช่วยกันเปิดไอ้ shouting ช่วยกันตะโกนคำสั่ง recheck ผมให้ผมอีกทีเพื่อทุกคนจะได้ยินทั้ง fight เวลาเล่นถ้าเกิดกรณีปืนยิงไม่ทันเพื่อนมีมีดบล็อกได้บล็อกกันให้ได้ก่อนกันเอาตัวรอดได้เอาตัวรอดแบบนี้เลยนะครับสถานการณ์เฉพาะหน้าผมว่าพวกคุณตัดสินใจได้ดีอยู่แล้วฉะนั้นเล่นให้เต็มที่ผมว่าซาเวียเราสู้ได้
ไปเลย
มาพร้อมไหมอาจารย์พร้อมไหมครับพร้อมไหม
พร้อมครับ
โอ้ไม่คึกเลย อาจารย์พร้อมไหมพร้อม เออ ลุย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 
ไอ้ล่าสุดมันสเกลอยู่ตรงปั๊ม
พี่เฉินฝากอาวุธด้วยพี่
ทุกคนคว้าอาวุธด้วยครับ คว้าอาวุธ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 ทุกคนคว้าอาวุธด้วยครับแล้วไม่ต้องคว้าโทรศัพท์แล้ว
ตรงปั๊มไม่อยู่แล้วนะตอนแรกมันมีคนมาสเกล
รู้เรื่อง ใจหนึ่งกูอยากเอาไปไฟเมืองบนนะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมระวังเรื่องรถหลุดด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ล็อกได้ล็อก ถ้าคิดว่าชัวร์แล้วว่าเฮ้ยล็อกไปก่อนเลยก็ได้วันนี้ผมสั่งเหมือนเดิมกลุ่ม1ถึงกลุ่ม5เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมใช้วิธีการสั่งเป็นกลุ่มเหมือนเดิม อย่าลืมรัดเข็มขัดด้วย มีจังหวะลงโดนยิงหล่นรถถ้าขึ้นรถได้ขึ้นถ้าผมยังไม่ได้สั่งให้ลงถ้าขึ้นรถได้ถ้าขึ้นรถได้ขึ้น ส่วนในวอลเป็นไปได้ถ้าเวลาเราเจอรถพรมแดงเขาพยายามยิงตัดยางเขาก่อนรถเขาจะสะบัด ถ้าเราคิดว่ายิงยางแล้วมันชัวร์ยิงตัดยางเขาไปก่อนเลยให้รถมันสะบัดแล้วเดี๋ยวจะยิงตัวง่าย ทุกคนจะใช้ pattern เดียวกันก็ได้นะครับยิงยางเขาก่อนมันจะเล่นง่าย เข้าเมืองดีกว่าปะเข้าเมืองกัน นำเลยครับนำเลยเข้าเมือง เข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมืองนำเลย
ดุกเฟอร์ปิดท้ายเลยดุกเฟอร์ปิดท้ายไปเลย
เรื่องพี่
ในวอลเรากระจายให้ทั่วๆไฟครับเดี๋ยวพี่อยู่กลางๆเอง ไปแล้วขับเลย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  เปิด shouting กันด้วยนะครับเปิด shouting กันด้วยเปิด shouting กันด้วยเปิด shouting กันด้วยในวอลเรากระจายให้มันทั่วไฟนะตั้งแต่หน้าไปยันท้ายอ่ะกระจายให้มันทั่วไฟจะได้ทวนคำสั่งให้พี่ได้ ได้บอสอยู่หน้าเลยครับฝั่งไหนพี่อยู่ตรงกลาง ในวอลเล่นเยอะๆนะยิ่งเราตายยากเพื่อยิ่งตายยาก เปิดพรมแดงเขาหล่นได้ยิ่งดีแล้วก็อย่าให้มันขึ้นอีกเลย ค่อยๆไปครับค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆ ใจหนึ่งผมอยาก fight เส้นแลนมินนะอยาก fight ที่แลนมินอะแถวแลนมินอะ นำไปแลนมินเลยก็ได้ครับนำไปแลนมินเลยนำไปแลนมินเลย
แลนมินแลนมิน
แลนมินครับแลนมินแลนมินนำไปแลนมินเลย เพราะว่าล่าสุดผมเห็นในทองสุกอยู่ตรงหน้าคุกใหญ่ผมกลัวไปเดี๋ยวเรา section เต็มไม่คุ้มไปแลนมินดีกว่า ตัดซ้ายลงแลนมินก็ได้นะครับตัดซ้ายลงไปเลยตัดซ้ายลงเนี่ยซ้ายสุดอะซ้ายสุดอะซ้ายสุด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  ซ้ายสุดครับซ้ายสุดเป็นไปได้พยายามเรียกพวกเส้นที่มันแบบคนเยอะๆอะเช่นพวกสอนงสอนอตัดออกไปให้หมดเลย อันนี้เช็คตัวบังกันทุกคนแล้วเนาะ
เช็คหมดแล้วครับ
โอเคครับเหล็กเยอะมากไปงั้นตัดซ้ายลงเลยครับ ตัดซ้ายลงครับตัดซ้ายลงว่าไงเพื่อน
รถบนเขาหลังตามเรามาคันหนึ่งน่าจะเป็นพวกมัน
รถพวกมันอยู่แล้วเพื่อนไม่เป็นไรเอาเซต
หน้าตัวเกา
ปล่อยมาเลยเซตพื้นที่เรามันต้องมาอยู่แล้วยังไงก็มา เซตพื้นที่เราเซตพื้นที่เราเซตพื้นที่เราลูกลองโดนจับท้าย ลูกลองโดนจับท้ายนะพี่บอกก่อนลองโดนจับท้ายนะ
อยู่พี่ตามอยู่ตามอยู่
ข้างหลังเร่งหน่อยดุกสั่งข้างหลังเร่งหน่อยมันช้าเกินเดี๋ยวโดนจับท้ายไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อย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 
เขาประกาศแล้วตำรวจ
ไม่อันนั้นของไอ้นี่เอาของอีกกลุ่มแต่ว่าตีกันแล้วครับแต่ว่าตีกันแล้วอุ้มกันแล้ว
ใช่ของไอ้กลุ่มตีแล้ว
ต้องรัดกลุ่มหน่อย
เอาจริงๆเล่นตรงแถวหน้าบ้าน BC ก็ได้นะหน้าบ้าน BC ก็เล่นได้นะ section มันได้อยู่อะหน้าบ้าน BC ก็ได้นะครับตรงไปตรงไปตรงไปแล้วเดี๋ยวตั้งรถรอเลย มันมาอยู่แล้ว
ตรงไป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 
ตรงไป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 เดี๋ยวตั้งรถแยกหน้าเลย
ตรงไปตรงไปตรงไป
ตรงไปครับตรงไปตรงไปตรงไป นี่แหละตั้งรถนี่แหละตั้งรถแถวนี้แหละตั้งรถแถวนี้แหละตั้งเลยตั้งเลยครับตั้งเลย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  ตั้งรอเลยครับตั้งรอเลย ตั้งรอเลยตั้งรอเลยตั้งรอเลย ตั้งรถรอเลย ตั้งรอเลยทุกคนตั้งรอเลยครับตั้งรอเลย
ลงมานะ
มันมาสเกลเห็นแล้วโซลาโซ่ บุกกลับแล้ว เขาเห็นแล้วครับว่าเราอยู่นี่ผมคิดว่าเขาน่าจะมาจากขวาไม่น่ามาจากพระราม8ระวังโดนตบหลังจากเขานะเขาด้านหลังเราอะระวังนะมองกันดี
ดูเขาไว้นะดูเขาเดี๋ยว
ๆถ้ากรณีเขามาหลังเราลงถนนนะครับลงถนนไปฝั่งตรงข้ามแล้วค่อยบัมนะไม่งั้นอย่างนี้เสียเปรียบ แล้วก็ถ้าสมมติเขามาขวาเราเลี้ยวขวาชนเลยครับไม่ต้องรอกลับมาซ้ายเหมือนกันถ้ามาซ้ายตรงพระราม8เลี้ยวซ้ายชนเลย ยกเว้นมาหลังเดียวนะถ้ามาหลังเราตรงขึ้นหน้าก่อนนะแล้วค่อยวนกลับมาชน
ได้ครับได้
ช่วยกันมองครับช่วยกันมองช่วยกันมอง
เส้นขวาอยู่นะยังเงียบยังเงียบ
โอเคครับพี่โอเค
ข้างหลังให้นะ
พยายามสื่อสารกันเยอะนะครับเวลาไฟสำคัญมากๆสื่อสารกันเยอะๆวันนี้ผมจะสั่งไวหน่อยนะอาจจะเป็นกลุ่ม1กลุ่ม2ลงพร้อมกันเลยนะวันนี้ผมอาจจะสั่งไว
นะครับ
เพื่อนล้มชุบเพื่อนฝั่งเขาล้มดึงอุ้มฝั่งเขากลับมาท้ายไฟเดี๋ยวคนบนรถจะจับขึ้นมาอยู่บนรถเอง
ขาดสองใช่ไหมจี
แล้วพี่
ขาดแค่สองใช่ไหม
สองโตโต้ฉลาม
คนเยอะเลยสัตว์ ไหวพี่ไหวไหวครับถ้าสื่อสารดีๆผมว่าไหว อย่ามัวแต่บัฟนะครับอย่ามัวแต่บัฟนะสื่อสารได้สื่อสารก่อน มีสติเยอะๆนะมีสติกันเยอะๆ อย่าลืมนะพรมไอ้พวกในวอลเราอะเป็นไปได้เวลาพรมแดงมันหล่นอย่าให้มันขึ้นอีกนะถ้ามีจังหวะอย่าให้มันขึ้นได้อย่าให้มันขึ้นเลย
ได้
บังคับให้มันเล่นที่พื้นไปเลยใช่ครับบังคับให้มันหล่นที่พื้นไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเอาเพื่อนมาฆ่า
บนเขาข้างหลังมีรถ
มีรถเหรอดุกเช็คดิ ดุกเช็คดุกเช็คดุกเช็ค ผมว่าเอาขยับมาครับขยับมาขยับมา
พอพี่พวกเขา
โอเคมา
โซ่ผมแดงพี่
มาหาตำแหน่งมาหาตำแหน่งมาแค่มาหาตำแหน่ง โซลาโซ่พรมแดงอยู่ตรงหลังเขาด้านบนเหรอไอ้ดุก
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
คันเดียวเลยใช่ปะ
เอาพี่คันเดียว
ทุกคนฟังผมนะผมจะแกล้งทำเป็นเหมือนเราจะมุมออกซ้ายทำเหมือนจะไปตรงสี่แยกเลยเดี๋ยววนกลับมาที่เดิมมา1 2 3ไปดุกเอาทุกคนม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 า ทุกคนมาทุกคนมาเดี๋ยวกลับที่เดิมครับเดี๋ยวกลับที่เดิม
เกิดเขาส่งมาให้อ่ะจีเขาอยู่แลนส้มเขาส่งจีมาให้เรา
แลนส้มเหรอ
ใช่แลนส้ม มา
โอกาสไปแล้วเราเข้าหลัง section มันลำบากอ่ะเพราะว่ามันมีโรงพยาบาลนะไม่คุ้มเลยอ่ะไม่คุ้มไม่คุ้มมากๆไม่คุ้มมากๆกลับไปที่เดิมครับตั้งที่เดิมไม่ต้องสนใจเขาจะเอาก็เอาเขาไม่เอาก็แล้วแต่เขาอะ โซโซ่มันไปปะดุกโซโซ่มันไปปะยังอยู่ที่เดิมปะ
ยังพี่ยังอยู่อยู่ใกล้ๆเลยพี่ อยู่บนเขาละอยู่ใกล้ๆผมเลย
ในวอฟังพี่เดี๋ยวกลุ่มใหญ่ไม่ต้องตามมานะครับในวอฟังผมหน่อยแกล้งไล่กดดันโซโซ่หน่อย ไม่ต้องไล่สุดนะแค่กดดันแค่กดดันมาผมแดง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 มากดดันหน่อยกดดันหน่อยกดดันหน่อย หน้าหนีแล้วหน้าหนีแล้วไปกลับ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 พอแล้วพอแล้วกลับกลับกลับพอแล้ว ยังเห็นตำแหน่งอยู่ไหมดุก
ไม่เห็นเหรอ
ในวอ ดุกไปดักทางฝั่งซ้ายทางที่มาจากไอ้ตรงแยกไอ้โรงพยาบาลหน่อยแล้วก็ ไอ้จีไปดักตรงแถวทางลงพระราม8เลยพี่หน่อย
ให้อยู่พระราม8ดักให้อยู่ไม่ต้องมา
โอเคงั้นจีไปดักด้านหลังให้พี่หน่อยตรงทางเหมืองอะไอ้ตรงด้านหลังหลังเราเนี่ยไอ้ที่มันเวลาตัดไปลงเลเวล3อะไม่ต้องไปลึกบ้างนะเอาแค่แบบเห็นไกลๆก็พอไม่ต้องไปดักลึก แล้วมาจากทางไหนแล้วบอก ทางจีเรียกว่าเหมืองทางไอเห็ดเรียกว่าพระราม 8 ส่วนทางไอ้นี่
พระราม ครับ
ส่วนไอทางแยกนี้เราบอกว่าแลนเขียวแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆ
ใช่พี่
เห็นแล้วอย่าฝืนสู้นะระวังโดนตัดยางนะพยายามถอยกลับมาเลยเห็นแค่เห็นตำแหน่งก็พอ ก็แสดงว่าก็กลัวเหมือนกันนี่หว่า คิดว่าจะมาเอาเลย แสดงว่าหยองเหมือนกันนี่หว่า
มีรถขับวนมาทางผมนะหน้าโพทอง
รู้เรื่อง รู้เรื่องครับรู้เรื่องระวังตัวเองระวังตัวเอง เยอะไหมจีเห็นด้วยสายตาเยอะไหม
คันเดียวคันเดียว48
โอเคครับมาหาตำแหน่ง เขาแค่มาหาตำแหน่งแค่มาหาตำแหน่ง เอ้ยแปลว่าเขากลัวเราเหมือนกันนี่หว่า สยองอยู่เหมือนกันนี่หว่าอย่างงี้ จีมากี่คันนะตรงจีอะ
คันเดียวพี่หายไปแล้ว
พี่อยากดักจับแม่งว่ะแบบเอารถไปหลบแถวพุ่มอะไรเงี้ยแล้วโผล่มาแล้วดักจับแม่งเลย
ผมอยู่ในพุ่มผมอยู่ในพุ่มแล้ว
เออโอเคโอเคโอเคดักจับแม่งหน่อย จีถ้าไม่ได้ถอยกลับกลุ่มเลยนะ
ได้
ทำไมพี่รู้สึกว่าเพราะเหมือนเขาเห็นว่าไอ้นี่ทองสุกอุ้มอยู่เขาเลยไม่กล้าไฟ เออผมคิดว่าเขาจะมาเปิดเลยเนี่ยซาเวีย ทำไมถึงไม่มาเปิดวะ
8พระราม8พระราม8เฉินพระราม 8
พระราม 8
พระราม
พระราม 8
พระราม8
8ข้าง
พระราม 8
พระราม8
หลังข้างหลัง
เพื่อน
กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่เจ็บตัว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 
พระราม 8
กลุ่มใหญ่เจ็บตัวครับกลุ่มใหญ่เจ็บตัวกลุ่มใหญ่เจ็บตัวพระราม8มากลุ่มใหญ่เจ็บตัวกลุ่มใหญ่เจ็บตัวพระราม 8กลุ่มใหญ่เจ็บตัวมาตั้งรถมานี่มานี่มาตั้งรถมาตั้งรถนี่มาตั้งรถนี่มาตั้งรถนี่
แปดพระรามแปดพระรามแปดพระรามแปด
มาเตรียมตัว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  มาเขาจะชนเขาชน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 เลย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ชนเลย ชนเลยชนเลยชนเลย ตะโกนกันหน่อยตะโกนบอกกันหน่อยตะโกนบอกเพื่อนกันหน่อยชนเลยชนเลยชนเลยเออ ชนเลยชนไปชนไป ชนไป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 หล่นเมื่อไหร่บอกหล่นเมื่อไหร่บอก ชนไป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  ชนไปชนไปสวยเล่นไปเล่นไปเล่นไปในวอลในวอลวนหน่อยในวอลวนหน่อยวนหาจังหวะได้หน่อยในวอลวนหน่อย
ได้พี่ได้
ในวอลวนหน่อย วนหน่อยสวย
พี่เชิญไปแล้วตก
กลุ่มหนึ่งลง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  กลุ่มหนึ่งลงกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งลงเลยกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง กลุ่มสองกลุ่มสองลง กลุ่มสองลง กลุ่มสองลง
เล่นแล้วเพื่อนเล่นแล้วลงไป
กลุ่มสามลง
สามลงสามลง
ตก ตก กลุ่มสี่ลงบอกกลุ่มสี่ลง
ไอ้คัน
กลุ่มสี่ลง
เอาเอ็มแดงขึ้นมา
จากกลุ่มสี่ลง
พี่เฉินกินข้าวยังพี่
กินแล้วน้อง
โอเคเนาะโอเคพี่โอเค
เขาวนอยู่
ได้ไปปิดไป กดมันกดมันกดมัน
ไล่แลมโบมาหน่อยแลมโบแลมโบมันล็อกอยู่
กลุ่มห้าลงลงหมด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 เหลือแค่ในวอลงหมดเหลือแค่ในวอ
เพื่อนหน่อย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 
ลงหมดเหลือแค่ในวอล
ยิงให้เต้กลับ
ยิงหน่อยยิงหน่อยมึงยิงหน่อย
แดงกูหลังกูเลยจะจับกู
ส่งมาดิส่งมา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 
เฮ้ยกูชุบแล้วกูชุบแล้วยิงหน่อยยิงหน่อย
ตายสวย
กลับมาด้วย
กูฟีดอยู่ กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่
เฮ้ยชุบตัวกู
การเพื่อนมาชุบ
ชุบตัวกู
ขึ้นไปเอาเพื่อนด้วย
วนไฟไปนะวนไฟไปวนไฟไปวนไฟไป
เพื่อนด้วย
เดี๋ยวให้
อาเทน่าขึ้นไป
วนไฟไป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 ไอ้ด้าวนไฟไปจับศพด้วยไอ้ด้าจับศพด้วย
กลับไปกลับไปกลับไปพี่กำกับให้
หลังไฟมันเยอะมาก
ไม่มีอะไรเลย
หลังไฟมันเยอะหลังไฟมันเยอะ
ไม่ไหวจัดไอ้เหี้ย
ยิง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 
เพื่อนหน่อย
เฮ้ยได้ไปได้ไปได้ไป
มาศพเพื่อนข้างหลังมา
เฮ้ยมาชุบหลังบ้านเราเยอะมาชุบหลังบ้านเราเยอะเฮ้ยมาชุบหลังบ้านเยอะหลังไฟบ้านเพื่อนเราตายเยอะ ไม่ตาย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 
ผมแดงโตผมแดงโต
ชุบเพื่อนข้างหลังด้วย
เอาเพื่อนด้วย
เอาเพื่อนด้วย
ไอ้ด้าดันไปเฮ้ย
แล้วนี่นะไม่เอาเพื่อนแล้วไม่เอาเพื่อนแล้วหนีเลยไม่เอาเพื่อนแล้ว
ให้ให้ให้ เอาพี่เฉินกลับมาพี่เฉินไป
โอ้ตายหลังไฟเขาเยอะเลย
ดันไป
เฮ้ย
ดันไป
จะได้ออกได้แล้วจะได้ออกได้แล้วมันมากันหลังบ้านเราด้วย
หลังมันเอาหลัง
โหไม่มีคนบน
ดูหลังบ้านเราเล่นด้วยกันคุณ
เล่นกูหน่อยเล่นกูหน่อยสุด
สวยว่ะเล่นฉลาด
เวียดันมาเล่นหลังไฟดิ
มารับเพื่อนเราไป
หลังไฟกันนี้
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
ดีกลับมาได้
ชุบได้
สวยดีกลับมา
เอ็มชุบอะไร
ดีกลับมา
ชุบอะไร
ดีกลับมา
เฮ้ยมันฆ่ามันดิตัวล่วงเนี่ย
ดีกลับมาดีกลับมา
ปล่อยศพขอศพขอศพขอศพ
ดีกลับมาสวยบอกให้สวย
ศพพี่เฉินท่านศพเนี่ยดูดี
มาเล่นหลังบ้านดิ
กลับมาหลังนี้กลับมาหลังนี้กลับมาหลัง
มาหลังนี้กลับมาหลังนี้
เบิร์ดมันเบิร์ดมัน
เฮ้ยศพไม่มีคนคอแล้วเขาไม่มีคนคอคนคออยู่กับผมโอ้ย
งุ้มมันหนักไปงุ้มมันหนักไปเติมงุ้มไปเลย
แม่โดนผมได้อีกแล้ว
เฮ้ยมาเล่นตรงกลางขึ้นมาเล่นตรงกลางเอามันดิเอา
บอลเลอร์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 ฟรีบอลเลอร์ฟรี
มันคือรถหนีแล้วมันคือรถหนีแล้ว
มันหนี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 
ไอ้เหี้ยผมต้องเข้าไปอยู่ในไฟแล้วว่ะผมไม่อยู่กับท้ายไฟแล้วว่ะไม่ได้ว่ะอย่างงี้ผมไม่ได้เล่นแน่นอน
โอเคผมจับผมจับ
หยุดบัฟหยุดบัฟหยุดบัฟเล่นดีๆเล่นดี
มันออกมันออกมันออกมีบอลเลอร์กับซีแปดมันออกบอลเลอร์กับซีแปดออกประมูลไปตามหน่อย
ค่อยปิดค่อยเล่น
สะพานใช่ไหมกูมาแล้ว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 ล่วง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 ลงไปเล่นคนหนึ่งลงไปเล่นคนหนึ่งปั๊มรถออกไปยิงให้ยิงให้
เล่นไม้เล่นเล่นไม้
ล้ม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 พี่ดาวเล่นนะซูมกลับไปเล่นกับเพื่อนนะพี่
อ๋อ
พี่ศพพี่เฉินอยู่ที่ซูมอ่ะเอารถ
ไม่มีห่อไม่มีห่อกูห่อให้
แดงมา มาเดี๋ยวผมห่อ
มากองตรงกู
ไอ้เหี้ยช็อต
เลยใครออกได้ออกเลย
ผมห่อมัน